ชอบสนใจอย่างไรรีบมาจับจองนะจ๊ะ รีบมาจับจองนะ สีน้ำเงินค่ะ กิ๊บกิ๊บค่ะ หัวทำสีให้แล้ว หลุดจากพวกนี้แล้วลูกค้าจะต้องไปทำสีเองแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Maki มาแล้ว ร้านซันออโต้นะคะ ทางแยกบางแพราชบุรี วันนี้ขอมารีวิว หัวสีน้ำเงินขวัญใจคนไทยหน่อยนะคะเป็นเบอร์หนึ่งของร้านเรานะคะ เป็นหัว Isuzu ยี่สิบสี่ โวลต์ ตาหวาน ขายราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะนะคะ Isuzu ตาหวานคือเนี่ยค่ะ เขาเรียกก็ตาเนี่ยนะคะ ที่ติดติดกันสีขาวๆเนี่ยค่ะ เรียกว่าตาหวานนะคะ Isuzu ยี่สิบสี่ โวลต์ ตาหวาน ห้าหมื่นแปดพัน บาท เรามาดูกันว่ากล้าตั้งราคา ห้าหมื่นแปดพัน ได้อย่างไรนะคะ สีทำให้ใหม่แล้วของประเทศไทย หัวเป็นหัวมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะป๊าป๊าทำสีให้ใหม่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ทำสีใหม่ ส่วนของด้านในที่เหยียบครบค่ะนะคะ พวงมาลัยเดิมๆค่ะนะคะ คอมีกุญแจให้สองอันนะคะ เบาะป๊าป๊าเปลี่ยนเป็นเบาะใหม่ให้แล้วนะคะ ส่วนหลังคาด้านบนก็เปลี่ยนให้แล้วด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นหัวเล็กนะคะหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะคะ เป็นแบบเดิมๆค่ะ อ้าว ขออนุญาตมาดูที่ประตูหน่อยนะคะ แบบหมุนค่ะนะคะ กระจกแบบหมุน โอ้ ตรงนี้ยังสวยอยู่เลยนะคะ ที่เหยียบมีครบค่ะนะคะ อ่า เกียร์เป็นแบบนี้นะคะนี่แล้วก็ช่องค่ะ ยังใส่วิทยุกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ ช่องแอร์อะไรต่างๆค่ะ ตัดหมอกค่ะนะคะ แล้วก็เกะด้านข้างค่ะ ก็ที่นั่งนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ หัวเล็กค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ส่วนด้านหลังค่ะนะคะ สวยๆค่ะ กิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บนะคะบอกให้มาดูข้างล่างผุไหมไม่ผุนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะอืมยกหัวหงายได้นะคะ ส่วนที่นั่งข้างๆค่ะนะคะ มียกหัวได้อันนี้ ที่จับยังอยู่นะคะ สวยๆค่ะ งานดีค่ะ ประตูเช่นกันแบบหมุนนะคะ ข้างๆโชว์น่องค่ะ ยังไงข้างนี้ก็จะต้องเป็นกระจกโชว์น่องนะคะ เป็นไงบ้างสำหรับหัวนี้ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ยี่สิบสี่โวลต์ตาหวานค่ะ กิ๊บกิ๊บซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่ยกใส่อย่างเดียวเลยนะคะ มองข้างมองข้าง เท่ๆ ถ้าหลุดจากอันนี้แล้วก็จะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ โวลต์สีขาวแล้วนะคะ คุณลูกค้าจะต้องเอาไปทำสีเองอีกนะคะ ก็หลักหมื่น อันนี้ป้าป๊าทำสีให้แล้วนะคะ ชอบสนใจยังไงรีบติดต่อมานะคะ อู่ซันออโต้ทางแยกบางแพค่ะนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจเรานะคะ เรายังมีหัวอีซูซุอีกหลายหัวนะ ขออวดหน่อยอยู่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอีซูซุยี่สิบสี่โวลต์ด้านขวามือ ซ้ายมือเบอร์ที่เขียนอันหนึ่งนะคะ นั่น สิบสอง โวลต์ค่ะนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบ อีซูซุหัวการ์ตูนนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน สิบสอง โวลต์ หัวการ์ตูนของกีเหลือหัวเดียวแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ พระเอกของเราใครๆก็จดจดจ้องจ้องนะคะ แปดหมื่นแปดพัน ตาหวาน เอ็น พี อาร์ เอ็น เค อาร์ หนึ่งหนึ่งห้า แปดหมื่นแปดพัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ก็ตอนแรกก็มี สามสี่ หัวค่ะ ค่อยๆไปทีละหัวนะคะ อันนี้เหลือตัวสวยตัวกิฟต์ใครๆก็บอกว่าแพง แต่พี่คะ มันพร้อมใช้แล้วนะ พี่ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะ ถ้าพี่ซื้อของกี่ไป บอกเลยค่ะ เจ๋งๆค่ะ เบาะเปลี่ยนให้แล้วนะคะ หลังคาข้างบนค่ะ Full Option สวยๆนะคะ Isuzu L อ่าเกียร์ก็ยังมีอยู่นะคะ สวยๆค่ะป๊าป๊าทำให้หมดแล้ว หัวสุดท้ายแล้วนะ พี่ไม่รีบซื้อหนูตอนนี้เดี๋ยวหมดตลาดแล้วนะคะ ต่อไปก็น่าจะเป็นหัวย้อมจากประเทศไทย แต่หัวของกีเนี่ยเป็นหัวมาจากประเทศญี่ปุ่นนะ ยังไงเราก็ยืนยันนะคะ หัวใหญ่นะจ๊ะ เบอร์ยี่สิบหกของอู่เราค่ะ Isuzu แปดหมื่นแปดพัน บาท เอ็น พี อาร์ หรือ เอ็น เค อาร์ หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ กิ๊บกิ๊บ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ จัดหน้าร้านกันหน่อยนะ เอา Isuzu ยี่สิบสี่ โวลต์ไว้ข้างหน้าค่ะ แล้วก็อันนู้นเป็น สิบสอง โวลต์ ส่วนตัวกลางพระเอกของเราเป็นนิสสัน ยู ดี ค่ะ หัวนอกค่ะ อาจจะหาหาเทียบกับประเทศไทยยาก แต่ถ้าเกิดใครขับนิสสันอยู่ ต้องการหาหัวเล็กๆ บอกมากี่นะคะ ซันออโต้ของเรามีบริการค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ หัวรถค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเก้าห้า สี่แปดสามแปด ซันออโต้ ทางแยกบางแคจ้า จัดวางหัวหน้าร้านใหม่ค่ะนะคะ คนไทยชอบสีน้ำเงินค่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาสีน้ำเงินมาอวดหน้าร้านเลย อันนี้ค่ะ ลิงสุดนะคะ เบอร์หนึ่ง หัวหมายเลขหนึ่งของอู่เรานะคะ ยี่สิบสี่โวลต์ตาหวาน ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ตัวตรงกลางค่ะ เบอร์ยี่สิบแปด เป็นหัวเดียวของอู่เรานะคะ นิสสัน นะคะ ยู ดี ค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเช่นกัน และตัวขวาสุดค่ะ ตาหวาน สิบสอง โวลต์ อีซูซุเหมือนกันนะคะ ห้าหมื่นแปดพัน บาท จัดไปจัดมา หัวหน้าร้านเป็น ห้าหมื่นแปดพัน ทั้งหมดเลยนะคะ ร้านอยู่ไหนเหรอ ร้านอยู่ตรงทางแยกบางแคค่ะ ติดถนนเพชรเกษมเลยนะคะ ชื่อร้านซันออโต้ค่ะ ติดกับเอาเลทนะคะ เอาเลทงานเฟอร์นิเจอร์ค่ะ หน้าร้านของเรายังมีกระบะท้ายจากเก่าญี่ปุ่นด้วยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แปดพัน หมื่นหนึ่ง หกพัน ค่ะ แปดพัน ก็เป็นแบบไปมีมีขอบนะคะ อ่า สีเงินเงินค่ะ ส่วนตัวนี้หมื่นหนึ่งค่ะ อันนี้ตัวยาวนะจ๊ะ น่าจะเป็นแบบประมาณสี่ล้อกลางเลย เปิดได้ หนึ่ง สอง สามด้านค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวเล็กค่ะ ราคาแค่ หกพัน บาทเอง ชอบสนใจยังไงรีบมาจับจองนะคะ อันนี้เป็นของนอกทั้งหมด งานดีค่ะ เหล็กดีนะคะ ซันออโต้ค่ะ ติดถนนเพชรเกษมเลย อยู่ระหว่างนครปฐมเข้าราชบุรีนะคะ ไม่ไกลเลย ยังไงสอบถามเบอร์โทรศัพท์มา เราจะส่งแผนที่ให้นะคะ